สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับเพชรเด่นเก้าสิบเก้า เหมือนเดิมครับ ตอนนี้เราจะพูดถึงเอ่อ อาร์ สิบห้า นะครับ ปัญหาเจอแล้วนะครับ ก็คือหนึ่งน้ำเข้าเรือนไมล์นะครับ ตอนแรกเลยอ่ะผมผมไม่ได้สังเกตนะครับว่าว่าน้ำเข้าจนว่ามันแห้งแล้วมันมีคราบติดที่ตัวเลข ก็คือติดที่แผ่นกระจก แล้วก็มีเพื่อนอีกหลายๆคนที่ที่เจอปัญหาคือน้ำเข้าเรือนไมล์ ซึ่งวันนั้นอ่ะผมได้ทำการล้างรถครั้งแรกจากที่ซื้อมา ก็คือฉีดน้ำย้อนหน้าขึ้นไป ปรากฏว่ามันมีคราบน้ำติดที่กระจกเรือนไมล์ ไม่รู้ว่ามันจะเข้าไปได้ยังไง หรือว่าด้วยเหตุอันใดผมก็ไม่รู้ ตอนแรกผมคิดว่ามันเป็นคราบอ่าติดมาจากโรงงาน แต่ผมมาย้อนดูภาพที่ผมถ่ายไว้ครั้งแรกๆ มันมันไม่มีอ่ะ มันมีหลังจากที่ผมล้างรถไปแล้ว แล้วก็มีเพื่อนอีกหลายๆคนที่ที่ที่เจอกันนะครับ ก็คือน้ำเข้าเรือนไมล์ก็ลองลองดูกันซิว่ารถของของของท่านน่ะ ฉีดน้ำย้อนหน้าแล้วน้ำเข้าเรือนไมล์ได้ไหม ลองสังเกตดู ถ้ามันเข้าได้ก็พยายามอย่าฉีดอย่าฉีดย้อนหน้าขึ้นไป ก็คือใช้ล้างธรรมดา แล้วก็ถูๆลง แต่ฉีดจากจากด้านบนลงไปไม่มีปัญหา อันนี้ก็พอจะเลี่ยงได้ ก็คือจากการฉีดแล้วขึ้นขึ้นเรือนไมล์ได้ ไม่เป็นไร แต่ก็คือล้างจากข้างบนแล้วก็ถูจากข้างล่างใช้ผ้าถูๆๆแล้วก็น้ำราดแล้วก็ล้างปกติเหมือนเหมือนเหมือนเราเทน้ำแล้วเราก็ล้างจากข้างล่างเอาครับ แบบนั้นผมว่าก็น่าจะแก้ปัญหาตรงนี้ไปได้ ก็ไม่อยากจะลองอีกครั้งก็คือไม่อยากจะลองเอาน้ำฉีดขึ้นไปที่เรือนไมล์อีกครั้งหนึ่งคือย้อนย้อนชุดหน้าไฟไปตรงขึ้นไปอ่ะย้อนเหงือกเหมือนที่เราล้างแบบล้างซอกๆที่มันมันกระเด็นก็อยากจะล้างใช้น้ำฉีดทั่วๆไป แต่กลายเป็นว่าน้ำกระเซ็นเข้าเรือนไมล์ได้ ไม่รู้ว่ามันจะเข้าไปทางไหนยังไง เพราะผมก็ยังไม่กล้ารื้อรถผม ก็ฝากไว้ครับ ก็คือล้างรถอย่าพยายามฉีดน้ำย้อนหน้านะครับ อย่าฉีดน้ำย้อนหน้าขึ้นขึ้นไปทางไมล์พยายามฉีดตรงๆเอา ก็ฉีดจากอ่าอย่างอย่างไฟตาเราก็ฉีดแบบเอียงสี่สิบห้าองศาลงลงพื้นไปอย่างนั้นนะครับ อย่าอย่าไปฉีดนั่งนั่งนั่งจากบังโคลนหน้าแล้วฉีดขึ้นไปข้างบน เพราะน้ำอาจจะเข้าเรือนไมล์ยังยังพงผมได้นะครับ ก็ฝากฝากไว้นะครับ ก็เป็นคลิปที่ผมไม่มีตัวรถมา เพราะว่าผมมาทำงานแล้ว ผมก็เลยต้องต้องใช้คลิปเก่า
น้ำมันเต็มถัง
ของของผมเองในการถ่ายทำแล้วก็เดี๋ยวถ้าเกิดว่าผมกลับไปถึงบ้านแล้วยังไง เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะไปถ่ายตรงจุดนั้นให้ให้ชัดอีกทีหนึ่ง เพราะว่ากล้องมันมันจะไม่ค่อยชัดนะครับ ไงก็ฝากไว้ครับ อย่าฉีดน้ำย้อนหน้าครับ เดี๋ยวน้ำจะเข้าเรือนไมล์อาจจะมีปัญหาได้ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ